วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่จ๋าเหมือนเดิมนั่นเองนะ วันนี้พี่ก็ยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองค่ะทุกคน จูฮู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  อุดตด <laughs> อุ้ย ปวดท้อง แล้ววันนี้ พี่ก็อยู่ในเกม Roblox map มีชื่อว่า ว่า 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 บ้าน The Obby บ้านตุ๊กตาของเจ้าเด็กทารกตุ๊กตาเป็นสิ่งที่มีชีวิตนั่นเองค่ะทุกคนเห็นข้างหน้าไหมตุ๊กตามันมีชีวิตอะ เด็กทารกชื่อ เอเลียสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเด็กไปเห็นว่าตุ๊กตาเป็นสิ่งมีชีวิตก็เลยต้องรีบหลบหนีออกจากบ้านหลังนี้นะคะทุกคนปฏิกิริยาจะเป็นยังไงมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคนไป เอาหมดยากเลย โอ้โห นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันจ้องหน้าฉันอยู่ข้างหน้าเลย ฉันจะฆ่าแกยังไงล่ะ โอ้ยแมวดีกว่า รีบหนีกันดีกว่าทุกคน ก่อนที่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันจะฆ่าเราวิดูเหมือนตรงอันแรกเนี่ยจะเป็นบล็อกของเล่นเด็กนะคะ มีทั้งสามเหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงลูกบาส ทรงสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ยเนี่ย ตรงวงกลม วิทุกคน อันนี้เราเจออะไรด้วย ไอ้เจ้าตัวนี้มันกำลังจะฆ่าเด็กนะทุกคน คือห้องของเล่นเด็กน่ากลัวเหมือนกันนะ รีบหนีออกไปจากที่นี่นะ เดินลงท่อมา โอ้โห กลิ่นเหม็นๆ กลิ่นเน่าๆ ก็คือ อะไรสักอย่างเนี่ย น้ำสารเคมีเหรอทุกคน กลิ่นเน่าๆ ตรงนี้มันจะเป็นสารเคมีนะคะทุกคน เราต้องรีบโดดหลบหนีออกไปจากที่นี่แล้วนะคะทุกคน มันอันตรายสุดๆ ฮึบ ฮึบ กระตุกนิดนึง ฮึบ น้ำสารเคมีนี่บอกเลยนะว่าตกลงมาจากท่อพี่ใจเรียกเป็นว่าน้ำตกท่อสารเคมี เพราะว่าถ้าเราตกลงไปแล้วก็จะติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้พร้อมกับน้ำสารเคมีนี่ด้วยนะคะทุกคน ต้องรีบกระโดดลงจากท่อนี้แล้วก็หลบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่านะทุกคน โอ้โห ต้องเดินตรงบล็อกไม้นี้ด้วยนะคะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ตรงท่อนี้น้ำตกสารเคมีไหลเต็มเลย ถ้าใครตกลงไปก็คือตาย ติดเชื้อเป็นซอมบี้ทันทีนะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ โห ห้องนี้มีท่อไอ้นี่ด้วยทุกคน ท่อพัดลมระบายขึ้นไป อุ้ย ข้างบนมีเลเซอร์นะคะทุกคนต้องระวัง เฮ้ย ปึ๊บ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  โอเค โอ้โห ระวังข้างล่างด้วย จะเห็นน้ำตกสารเคมี ส่วนทางนี้เราต้องเดินข้ามทางผ่านทางนี้เพื่อที่จะไปกดปุ่มแล้วก็เพื่อที่จะหลบหนีออกจากที่นี่กันนะคะ บ้านของเล่นเด็ก ตุ๊กตาเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ไม่รู้มีชีวิตยังไง ฮึบ กดปุ่ม แล้วเดี๋ยวเดินไปกดปุ่มทางขวานะคะทุกคน ไหลเหมือนน้ำตกเรียกสารเคมีน้ำตกจะดีกว่า ตงบอ ตงบอ ว้ายเกือบตกแล้วค่ะทุกคน ฮึบหลบเข้าไปในท่อตรงนี้กันเลยนะ พอเรากดปุ่มตรงนี้มันจะเปิดทางเดินให้เราเดินออกไปนะคะ หุยไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวนั้นนะตุ๊กตาสิ่งที่มีชีวิตกำลังจะจับเด็กนะคะทุกคน มาถึงแล้ว เอาแล้ว เด็กมันจะมาจับฉัน ห้องของเล่นเด็กบล็อกของเล่นเด็กเต็มไปหมดเลยทุกคน เฮ้ย โอ้โห ก็ยังตามมาอีก ฉันจะฆ่าแกได้อยู่แล้วเชียว ฝากไว้ก่อนเถอะ ขอให้เจอตรงข้างนอกเถอะ ฉันจะฆ่าแกแน่ ไอ้เจ้าเด็กผี ไม่มีทางเฟ้ยไง ฉันก็ต้องหลบหนีมาจากที่นี่ให้ได้ ห้องของเล่นเด็กนี่มีบล็อกทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงวงกลมหลากหลายเลยนะคะทุกคน มีลูกบอลเด็กเล่นด้วยเห็นปะ เหมือนบ้านบอลเด็กเลยอะ ส่วนตรงนี้ให้กดปุ่ม รีเซ็ตตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ อ่าเราก็เอาบล็อกไม้ตรงนี้นะคะ ไปต่อวางเพื่อที่จะทำเป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็อีกบล็อกนึงมาเลย โอ้โห ทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีน้ำเลือดนะ น้ำตกตรงฝั่งตรงท่อนี่ก็เหมือนน้ำเลือดไหลลงมา เรียกว่า เรียกว่าน้ำตกน้ำเลือดแล้วกัน ถ้าใครตกลงไปก็โดนน้ำเลือดสาดตายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาบล็อกไม้มาอีกสองบล็อกนะ เป็นบล็อกของเล่นเด็กนะคะ ให้ต่อทางเดิน ให้ต่อ ต่อวางต่อหาทางเดินออกไปจากที่นี่กันนะคะทุกคน เราตรงนี้เลยแล้วกัน เอาแล้ววาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตก บล็อกที่สามนะ อ่า แล้วก็เอาไปวางกัน ไป แล้วเรารีบรีบหลบหนีไปจากที่นี่แล้วก่อนที่น้ำเลือดมันจะล้นขึ้นมานะคะ น้ำเลือดนี่เขาเอาของเล่นที่มีชีวิตเอาเด็กไปเชือดปะเนี่ย เหมือนมีชีวิตเลยน่ากลัว เราต้องรีบไปหาอีกบล็อกหนึ่งบล็อกสุดท้ายแล้วทุกคน ฮึบ ต่อเป็นทางๆเลยนะคะทุกคน อันสุดท้ายแล้ว ว่าง โอเค แล้วแล้วก็เดินออกมาได้แล้วนะคะทุกคน โอ้ทุกคนด่านนี้จะเห็นว่ามีน้ำเลื่อนเหมือนกันแต่มีเลื่อยแหลมๆคมๆเหมือนกับฟันฟันเลยน่ากลัว ถ้าใครตกลงไปโดนฟันเฟี้ยมตัวแตกเป็นชิ้นๆเลยทีเดียวทุกคนเดาเอานะ นั่นไง ตายอีกแล้ว เอาอีกแล้วทุกคนจะไปยังไง ฮึบได้แล้วทุกคนวู้ฮู้ ต่อไปพี่ก็ขอเดินทางไปตรงกลางเหมือนเดิมเลยทุกคน ฮึบโอเค รอบนี้ขอไปทางนี้นะเพราะว่าทางนั้นมันกระโดดข้ามไม่ได้นะคะ เลื่อยน่ากลัวมากตกลงไปนี่คือหั่นเป็นชิ้นๆเลยทุกคน ว้ายเกือบโดนแล้วโอเครอดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ข้ามไปเลยฮึบ ยังเหมือนเดิมย้ายเกือบตกนั่นไงตาย โดนปาดตกตายเลยทุกคน เฮ้ย ฮึบ โอ้โหจะถึงเส้นชัยแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้น เอือ บ้านของเล่นเด็กนรกชัดๆ โดดยากมากยากมากเลยอ่ะทุกคนด่านเนี้ยไปยังไงดีอ่ะ เอาใหม่นะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะว่าพี่ต้องทำได้ อ่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น น่าไปไม่ได้เลยขวางทุกทาง ฮึบ ฮึบ โอ้โหสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ภู ฮึบ สุดท้าย สุดท้าย ฮึบ โอเค โอ้โห เกือบ เกือบฟันโดนแล้วทุกคนน่ากลัว ตรงนี้เราก็แค่หลบไอ้ตัวกลมๆปลายแหลมๆนี่นะคะ เพราะว่ามัน เนี่ย มันปัดทีคือตายเลย ตัวแตกเป็นชิ้นๆเลยป่ะ โอ้โห เดินไม่ทัน เอาใหม่นะคะ อือหือ ไป โอ้โห เกือบโดนแล้ว น่ากลัวจริง โอ้โห เราจะมาเที่ยว เที่ยวบ้านของเล่นเด็กกลายเป็นว่าต้องมาหลบหนีออกจากบ้านของเล่นเด็กที่ของเล่นมีชีวิตสักงั้นนะทุกคน น่ากลัวจังเลย ดูจังหวะก่อนนะคะ โอ้โห เอาอีกแล้ว พูดว่ายังคืน อ่า ได้แล้ว เอา อุ๊ย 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 ไป โอ้ ผ่านมาได้แล้วนะคะ ข้างหน้าของเราตรงนี้คือเลเซอร์นะคะ ห้ามโดนเลเซอร์นะ ไม่งั้นจะตายนะคะ นะคะ เขาบอกว่าถ้าใครข้ามมาตรงนี้จะเจอเด็กทารกกับไอ้เจ้าตัวของเล่นมีชีวิตข้างหน้า เอาแล้วสิ นั่นไงเห็นเด็กทารกกับไอ้ของเล่นที่มีชีวิตข้างหน้า ข้ามไป โอ้ข้างล่างเป็นน้ำเลือดอีกแล้วอะน้ำเลือดแล้วก็บล็อกของเล่นเด็ก บล็อกสี่เหลี่ยม บล็อกทรงกระบอก บล็อกสามเหลี่ยม บล็อกวงกลมนะคะ ฮึบ โดดเลย เอ้ย เอาอีกแล้ว ไม่ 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 เอ้ย เด็กๆปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ไป พี่ต้องเล่นกับหนูก่อน มาเล่นกับหนูหน่อยสิ ไม่เอา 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 พี่จะหนีแล้วไม่เอา โอ้โห เหมือนพาเด็กคนหนึ่งกลับไปบ้าน ฮึบ เอือ ตายทุกทีเลยอ่ะ อย่าไอ้น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะเด็ก บายบาย วิทุกคนเสียงดีตลกอ่ะ วิทุกคนข้างล่างเป็นน้ำสีแดงเราต้องผ่านไปให้ได้นะถ้าใครตกน้ำไอ้สีดำพูดผิดถ้าใครตกน้ำสีดำคือตายนะ น้ำที่มันไหลลงมาจากท่อตรงนี้คือน้ำเน่ามากเลยนะคะทุกคนต้องระวังนะ อืม ข้ามตรงนี้ไปเลยข้ามทีละนิด ฮึบ โอ้โหข้างหน้าของเราเจอระเบิดอีกแล้ว อ้ากระโดด ฮึบผ่านแล้ว เหลือไอ้ทางระเบิดเนี่ยแล้วนะคะทุกคนเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะอือพี่ทำได้ เอื้อตาย ฮึบ ว้ายระวังระเบิด ทางเดินตรงนี้มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาเป็นโรงงานผลิตของเล่นเด็กนะคะแต่มันไม่ได้ผลิตโดยการเป็นระเบิดแทนเพราะว่ามันวางกับดักเพื่อที่จะฆ่าเรา โอ้ตายแล้วยากจังแฮะ เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะว่าพี่ทำได้ไว้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไปไม่ได้เลย อีกแล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ ไว้ต้องระวังนะคะทุกคนระวังระเบิดระเบิดแกว่งไปแกว่งมาโดนเราจะตายได้นะคะทุกคน ค่อยๆไปฮึบ ได้แล้ว ฮู้ฮู้ระเบิดน่ากลัวมากแกว่งไปแกว่งมาโดนตัวเราแตกตายได้ได้ ไปแล้ว มาอีกแล้วฉันจะรอฆ่าแกวันนี้เนี่ยแหละไม่มีทางยังไงฉันก็ต้องหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้ว้าย เกือบแล้วเดี๋ยวๆเข้ามาไม่ได้สิไอของเล่นมีชีวิตยักษ์ตัวใหญ่ฝากไว้ก่อนเถอะแก ไม่มีทางเพื่อฉันหนีรอดแล้วจ้า ว้าว รอดแล้วค่ะทุกคน ตกใจหมดเลยอ่ะ ไอ้เด็กมันตามมาอีกแล้ว ออกไป โอเคค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็หลบหนีออกมาจากบ้านที่มีของที่ของเล่นมีชีวิตกับเจ้าเด็กทารกคนนั้นได้แล้วนะคะทุกคนวู้ฮู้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  โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่ใจด้วยนะคะ ก็ ใครที่ชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปนี้ใน YouTube ของพี่เลยนะ คอมเมนต์กันไปเยอะๆนะว่าถ้าอยากให้พี่ ทำคลิปสนุกสนุกทำคลิปอย่างวันนี้อีก หรือเกม Roblox เกม Minecraft เกมอย่างอื่นอะไรก็ตาม คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ มีคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลยนะทุกคนจะพยพี่จะพยายามทำนะ สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะ เผื่อเพื่อนรับชมคลิปใหม่คลิปหน้าของพี่เพื่อนจะได้ไม่พลาด สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บว่า ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไปแล้วนะ บ๊ายบาย อยู่มาเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บว่า